ทั้งสองเลย วนค่ะ บีบไปช้าๆเลย แค่นี้ค่ะ จิ้มๆลง หนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหม กาแฟโบราณกับชาไทยไว้เลย แต่ว่ากาแฟต้องใช้ช้อนช่วยคนด้วยนิดนึง นี่ถุงระวังคนข้างๆนะคะ ถ้าชนข้างๆจะหก สามารถหกได้ ถ้ามันเริ่มดีขึ้นเราจะกดแรงกดอะไรก็ถ้าเราเริ่มควบคุมได้ก็ ร้อนมาด้วย <laughs> แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่นม สองสาม ปึ๊บ มันนะคะ เรียบร้อย บีบบีบน้ำแข็งนิดนึง เพราะว่า เห็นไหมคะ พอน้ำร้อนเจอน้ำเย็นไม่ให้ลมออกเลย
ที่ท้องอะไร
ถ้าสามสิบก็คือใช้นิ้วได้เลย ตะแคงมาประมาณนี้ ลงได้ค่ะ อ่า น้องดาวกับน้องดิวก็เปิดร้านกับ Wat Cafe เรามาก่อนอยู่แล้ว เมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ สามปีค่ะ
นะคะเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วก็อันนี้มาเริ่มใหม่กันอีกทีนึง แล้วก็ให้มาสอนอีกอ่า
ค่ะ ค่ะ
ยังตกใจอยู่ว่าทำไมถึงให้มาสอน <laughs> อีกรอบนึง ทำไมถึงคิดว่าอยากได้รับเป็นชุดพร้อมขาย แล้วก็พี่ฝนมาสอนด้วยอะค่ะ
เพราะว่าพี่ฝนตั้งแต่มารอบที่แล้วรู้สึกว่าพี่ฝนสอนแบบละเอียดเลยค่ะ สอนแบบว่าเข้าใจง่ายค่ะ
อืม ค่ะ รอบนี้ก็เลยมีเมนูใหม่ๆมาเยอะก็เลยเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ วันนี้เราก็มี อ่า การชงมาก่อน พอมาชงใหม่เป็นไงคะ ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
<chuckles>
แต่ว่าเมนูใหม่ก็เยอะมากเลยค่ะ
อืม นะคะ และในรูปแบบใหม่ของ Wat Cafe นะคะ น้องดิวกับน้องดาวรู้สึกว่ายังไงบ้างคะ
ดูแบบมีน้ำเยอะมากขึ้น ดูทันสมัย
ค่ะ
แก้วอะไรพวกเนี้ยค่ะ ดูแบบดูดี
อืม
ดูทันสมัย ดูน่าทานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ดูน่าทานมากขึ้นเนาะสำหรับนะคะ
ใช่
ใครที่อยากจะมาชิมนะคะ เครื่องดื่ม Wat Cafe เรานะคะ คนที่อยู่ในเมืองระนองนะคะสามารถมาได้เลยที่สามแยก
ค่ะ ค่ะ ตลาดพม่าค่ะ
ตลาดพม่านะคะ
ฝากร้านด้วยนะคะ Wat Cafe ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้พบกับร้านขนมถ้วยคุณนายค่ะ
เออ ถ้าเมนูโซดาต้องตีเบาๆค่ะ จะฟู มีค่ะ มีกาแฟโบราณ กาแฟเนส โอเลี้ยงค่ะ ขวด อ่า จะมาใส่ฟอง สามสิบห้าบาทค่ะ ด้วย เทขวดไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็บีบน้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ทับ อ่า ทับไปจะได้ง่าย ปุ๊บ จะลองมัดไหมคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่า โกโก้จะมีน้ำตาลสอง <laughs> พอเอาจริงตื่นเต้นใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า ผงผง แล้วทีนี้ก็สามารถเท แกนแบบนี้ได้เลย ฝากแนะนำใส่ถุงค่ะ ไม่ละลาย
สามสิบห้าบาท
อ่อน นมข้น ยี่สิบมิลลิลิตร นมจืด ยี่สิบมิลลิลิตร
ชาติพอดีเลยอ่ะต้องต้องเพิ่มเออรสชาติพอดีเลย
อร่อยไหมคะ
บางร้านเราต้องขอเขาเพิ่มความหวาน แต่นี่พอ
พ่อค้าใหม่ ใหม่เอี่ยมไหมคะน้องไอซ์
ใหม่มากเลย
<laughs> นะคะ พี่ฝนต้องถามก่อนว่าเคยชงกาแฟมาบ้างไหมคะ
ส่งแต่ที่บ้านครับ แต่ไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้
อืม ชงขายยังไม่เคยเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ จะบอกว่าครั้งแรกก็คือโดนซะแล้ว
<chuckles>
น่ะ
ไม่ทันได้ฝึกเลยครับ
ไม่ทันได้ฝึกเลย ไม่ได้เรียนนะคะ วันนี้ขายอย่างเดียวนะคะ พี่ฝนถามหน่อยมือใหม่แบบน้องไอซ์คิดว่ายากไหมคะ
ก็ไม่ยากมากนะครับ ถ้าพอเข้าใจสูตร
อืม มีศึกษามาบ้างเบื้องต้นแล้วนะคะ
บ้างแล้วครับ
แต่ว่าคนชงบอกว่าอะไรนะ ดูมาอย่างดีเลย ตื่นเต้นจำไม่ได้
ตื่นเต้น
<laughs> นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ผลตอบรับที่นี่นะคะ คือดีมากๆนะคะ ลูกค้ามาเยอะด้วยเนาะ แล้วเราก็เป็นคนพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ก็จะมีทั้งคนรู้จักแล้วก็ลูกค้าขาจร
ใช่
วันนี้เจอเหมาไปกี่แก้วนะคะ
หกสิบ แก้วครับ
หกสิบ แก้ว ชงกันแบบมันๆไปเลยนะคะ แล้วได้ชิมรสชาติฝีมือร้านตัวเองบ้างหรือยังเอ่ย
ชิมแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอเคมากเลยครับ
โอ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลย ชอบเมนูไหนที่สุด
อ่า สตรอเบอร์รี่สมูทที
สตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาจะชอบเมนูนี้ ค่ะ ใหม่ ๆ ก็จะหกหน่อย ยังไม่ชินก็จะหก ปึ๊บ เดี๋ยวหม้อว่างก็จะวาง
กลัวมันโดนแสง
หกเม็ดนะคะ หนึ่ง สอง
คนก่อน
เป็น อ่า ฝั่งนี้ แก้วนี้
ไหนไหนราคาสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
อ๋อ รู้แล้ว มันร้านร้อนเกิน
ครั้งแรกไหมคะกับการขายกาแฟ?
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าไม่ มันไม่ใช่แบบมีสูตรเป๊ะๆเป็น
อืมต้องถามก่อนว่าปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ?
เป็นสูตรมือ ก็ขายน้ำปั่นขายอะไรค่ะ
ขายน้ำปั่น ก็ขายชากาแฟเหมือนกันเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะใช่
โอ้ ขายมานานหรือยังคะ?
ก็นานแล้วนะคะ ขายมา สองสาม ปี
อื
แล้วก็มีหยุดไป
ม ค่ะ
พอ พอหยุดไปช่วงปีหนึ่ง หยุดไปนานเหมือนกันค่ะ เพราะลูกได้สาม
ค่ะ
ปีค่อยกลับมาขายใหม่
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนสูตรน่ะมันทิ้งไป แล้วก็มาเริ่มใหม่
แล้วก็มาเริ่มใหม่
<chuckles> เริ่มใหม่
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่คือเปิดร้านของตัวเองอยู่แล้ว ก็มีขายน้ำปั่น น้ำชากาแฟอะไรอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วทีนี้ทำไมถึงคิดว่าต้องมาซื้อแฟรนไชส์ล่ะคะ ทั้ง ๆ ที่เราก็มีสูตรอยู่แล้ว
เมื่อก่อน เอ่อ เขาเรียกคู่แข่ง
อาค่ะ
ยังไม่เยอะ
ค่ะ
ยอดขายเราก็ ก็ถือว่ามันน่าพอใจ
อ
แต่พอืปัจจัยหลายอย่าง
ม
โควิดเอย คู่แข่งเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตัวเรียกลูกค้าก็เยอะ ก็เหมือนแบบ
อืม
ยอดขายมันไอ้นี่ลง เราก็
ค่ะ
เหมือนกับเราอยาก เราสูตรชงเองก็ได้ แต่ว่าเราเหมือนแบบว่าตัดสินใจเอาแฟรนไชส์เหมือนว่าลูกค้าผู้บริโภค
ค่ะ
ทุกวันนี้ติดแฟรนไชส์ติดแบรนด์
อืมติดแฟรนไชส์ติดแบรนด์ด้วย
เหมือนเรามาดึงฐานลูกค้า
ค่ะ ก็ถือได้ว่าถ้ามันเป็นแบรนด์แฟรนไชส์แหละ หนึ่ง ค่ะ คนเข้าถึงง่ายเนาะ มีการทำการตลาด รสชาติ มาตรฐานอะไรเขาก็เป๊ะควบคุมกันอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าแฟรนไชส์นี่คือเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม